สวัสดีค่ะ อีสานกินแซ่บมาแล้วจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้มาพอพบพ้อกันคือเก่าเวลาเดิมเช่นเดิมเช่นเคยนะจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้แมวสิพามากินแกงหน่อไม้นะจ้าสิเอิ้นว่าแกงเปอกับบ่มีผักใส่เนาะจ้าพี่น้องจ้ากะ แกงใส่เห็ดจ้า คนๆนะจ้าพี่น้อง อันแมวบ่มีอัน บักบวบใส่ แกงใส่หน่อไม้ แกงใส่เห็ดเนาะจ้ะแล้วก็ มีผักขา เสียดายผักขาใส่ทั้งก้านเลยจ้ะ ก็สิมี ก็สิมีข้าวสวย กับอัน น้ำพริกนรกทำเองนะจ๊ะพี่น้อง ยั่วๆแซ่บๆเลยจ้ะ ผักแกมก็สิมีผักอัน อีหยังบุนี่เพิ่นเอิ้นหยังบุบ่ฮู้ ก็สิมีคือผักอัน ตังโอบ้านเฮาอันนี้แมวก็บ่ฮู้คือกันชื่อมัน Radish ก็สิมีอัน ผักอัน อันปาปริก้านะจ๊ะบ่เว้าหลายยายห่างนะจ๊ะมื้อนี้หิวข้าวแฮง ก็สิมีข้าวสวยนะจ๊ะ เดี๋ยวมามาซิมกันเลยเนาะจ๊ะ หิวข้าว ทั่วสิแล้วเวียกนำเฮียนเนาะจ้ะวันหยุด อืม กับ แกงใส่เห็ด ผักขาใส่ทั้งก่อ <laughs> เสียดายพี่น้องเพราะได้มันมันมีกินเนาะอยู่เมืองนอกแพงแพง บ่เว้าโพด คือตักยากจัง หิวข้าว ถึงสิทรงคือสิบ่บ่เน้นข้าวปานใดดอกสิเป็นแกง อืม ไปว่าสิไปซื้อซุกินี่ก็ลืมซุกินี่ เขาก็ใส่ละโถ แม่น น้ำพริกนรกจ้ะ <coughs> กินกับน้ำพริกนรกที่เฮ็ดเองนะจ๊ะ นอกกินผู้เดียวบ่เบิดง่ายเนาะ หอมหอมพี่น้อง อืม งานในหาทัพพี่อยู่ ใส่น้ำปลาร้าหลายๆพี่น้อง อืม ส่วนหน่อยเพิ่ม แกงหน่อไม้อยู่เมืองนอก เครื่องบ่ค่อยอยากครบปานใดค่ะสิเฮ็ดเป๊ะคือบ้านเฮาเนาะ ก็เป็นกระป๋องเนาะ ใส่น้ำยานางกระป๋อง อืม ครับ มาเด้อจ้ามามากินน้ำแมวเด้อ อืม ลูกโดด อืมเผ็ด ขอโดดแค่เครื่องเดียว ค่อยเครื่องเดียวพี่น้อง พริกดิบมื้อนี้เผ็ดเผ็ด ปลูกหลังบ้านแช่ตู้แข็งไว้ อืม เจอลูกโดดอันเดียว ขึ้นหูวีแล้ว อนุญาตใส่มือเลยพี่น้อง อิ่มแล้วจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้อิ่มอีหลีอีหลอเนาะจ้ามื้อนี้อันแกงเห็ด ไอ้ <laughs> แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเนาะจ้าพี่น้องจ้าแซ่บแซ่บพี่น้องจ้าใส่ปลาแดกปลาร้านัวๆเนาะจ้าแล้วก็ซดน้ำร้อนๆโอ้ยแซ่บถืกลูกโดดบางหันหูอื้อเลยพี่น้องจ้าแห่งงั้นอดสาอดสาต่อเพราะว่ามันแซ่บเนาะจ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ขอบคุณหลายๆนะจ้าเออ สำหรับคลิปมื้อนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆให้เป็นกำลังใจแมวเนี่ยนะจ๊ะพี่เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปของแมวนะจ๊ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปมื้อนี้อิ่มแล้วลงเวทีได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า